やっと光るそう使ってバトルロー。夢は一人で見るよりみんなで見るほど強くなる。果敢と限界などドカンと超えてこ。正義に使え闇を立て騎士竜戦隊竜ソルジャー。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม Taka Toraa กลับมาพบกับคุณผู้ชมแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมก็อยู่กับการรีวิว นี่เลยครับผม DX Kishiryuoh นะครับผมหุ่นยนต์ตัวหลักประจำขบวนการเซนไตลำดับที่ 43 นะครับผมคิชิริวเซนไตริวโซเจอร์นี่เองนะครับผม โดยเจ้าคิชิริวโอตัวนี้นะครับก็จะเป็น หุ่นยนต์ประจำตัวของริวโซเลสนะครับผมหรือพระเอกของเราสีแดงประจำเรื่องนะครับก็จริงๆอ่ะเขาจะต้องเป็นคิชิริโอ T9 นะครับผมก็คือจะมีสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีชมพูนะครับผมมาประกอบร่างกันนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ บ่อยสุดในเรื่องนะครับผมแต่เหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะ งบประมาณจำกัดนะครับผมก็เลยเอาเป็นกล่องหลักมาก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวค่อยซื้ออะไรยิบย่อยออกมาหลังจากนั้นนะครับผมซึ่งตามจริงอ่ะผมก็มีแค่2ตัวเองนะก็คือคิชิริโอตัวนี้นะครับผมกับ คิชิริวเนปจูนนะครับผมซึ่งก็เป็นของสีทองนะครับผมซึ่งอนาคตเนี่ยเดี๋ยวก็จะเอามารีวิวให้รับชมรับฟังกันแน่นอนนะครับผมเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าอันดับแรกเลยนี่ให้ดูกล่อง ก็นี่นะครับในกล่องก็จะประกอบไปด้วย หุ่นคิชิริโอนะครับที่สามารถแปลงร่างเป็น คิชิริวทีรามิโก้ได้นะครับผมเป็นไดโนเสาร์ทีเร็กซ์สีแดงนะครับ แล้วก็จะมี ริวโซของพระเอกนะครับก็คือ เรดริวโซนะครับโอเค ด้านข้างนะครับ ก็ เรดริวโซที่ให้มันในกล่องเนี่ยจะเอาไปเล่นกับ ที่แปลงร่างแล้วก็ดาบได้นะครับ โอเคแล้วก็นี่นะครับรูปร่างของเรดริวโซ สามารถ มี2โหมดนะครับเป็นโหมดก่อนใช้งานกับโหมดที่ ใช้งานแล้วนะครับโอเค แล้วก็ส่วนหลังจะเป็นหน้าของหุ่นนี่ ด้านหลังกล่องนะครับนี่ จุดเด่นของขบวนการนี้นี่คือหุ่นเนี่ยเขาสามารถแบบ ตามข้ออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเป็น ข้อต่อแบบเลโก้แบบนี้ครับเป็นบิกเป็นอะไรให้ประกอบเล่นได้ตามจินตนาการของเขานะครับผมซึ่งบางคน ดีกว่าก็ไม่ชอบแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาก็ชอบนะซึ่งผมยอมรับว่าผมเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบเหมือนกันนะโอเคกับการลูกเล่นแบบนี้นะ นี่เห็นปะประกอบได้ตามจินตนาการเลยว่าจะเป็นอะไรได้นะ นี่ แล้วก็คิชิริว ไทเคนกับ แองคิโรเซ่นะครับสามารถเอามา เล่นรวมกันได้นะครับนี่ก็จะเป็นของ สีน้ำเงินกับสีชมพูนะ นี่ประกอบได้ตามจินตนาการเลยว่าจะประกอบยังไงนะครับ โอเคนี่ แล้วก็ด้านข้างนี่นะครับแบบนี้อันนี้คือ formation หลักของเขานะครับ Kishiryuoh T9 นะครับ T9 นี่นะครับผม เอาละมาแกะกล่องกันดีกว่านะครับโอเคให้ดูกล่องด้านบนนี่ก็จะเป็นริวโซเลสหรือพี่โคของเรานี่เองนะครับ ก็ข้างล่างไม่มีอะไรมากผลิตโดยลุงบันไดเจ้าเก่านะครับผมนี่ เอาละแกะกล่องกันเลยดีกว่า เอาละครับผมแกะกล่องออกมาแล้วนะครับซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ดังนี้นะครับผม ลำตัวหลักนะครับผมแล้วก็ หัวนะครับของทีรามิโก้นะครับผมแล้วก็ อันนี้นะครับชิ้นส่วนเท้านะครับเท้าซ้ายเท้าขวานะครับแล้วก็ สว่านกับปืนนะครับอย่างละ1คู่นะครับผม แล้วก็ชิ้นส่วนหางนะครับ แล้วก็เรดริวโซนะครับกุญแจสำคัญเลยในการแปลงร่างเป็นริวโซเรสและเรียกทีรามิโก้ออกมานะครับผมเอาละครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในกล่องนะครับคู่มือนะครับผมนี่ คู่มืออย่างนี้เลยเขาจะบอกไว้ว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับผมข้อห้ามของเขา แล้วก็วิธีการประกอบที่ถูกต้องนะครับผมอย่ามองข้ามเด็ดขาดนะครับถึงแม้ว่าบางอย่างเนี่ยมันจะดูง่ายนะครับผมแต่ก็ถ้าหากว่าเราไปฝืนไม่เล่นตามที่ คู่มือบอกเนี่ยของเล่นของเราก็จะพังได้นะครับ นี่แบบนี้เลยนี่ โอเค เอาละครับ คร่าวๆสำหรับคู่มือก็จะประมาณนี้นะครับหลายคนอยากดูแล้วว่าเจ้า DX Kishiryuoh เนี่ยสามารถทำอะไรได้นะครับผมตอนแรกเลยเรามาประกอบให้เป็นตัวทีรามิโก้กันก่อนดีกว่านะ ก็ นี่นะครับ ประกอบเท้าซ้ายเท้าขวาของเขาก่อนนะ นี่ โอเคมันจะเป็นสลักเป็นโปเกโยเกะมาเลยนะ ว่าให้เราประกอบยังไงได้ถึงจะถูกต้องนะนี่ เดี๋ยวนะ โอเคแบบนี้นะถ้าโปเกโยเกะก็คือเหมือนกับว่า ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับมันก็คือ สลักกันโง่อะครับนึกออกป่ะสมมุติถ้าหากว่าเขาออกแบบมาให้สองข้างไม่เหมือนกันเนี่ย สลักที่เล็กก็ต้องไปใส่กับสลักที่เล็กนะครับผมสลักที่ใหญ่ก็ต้องเอาไปใส่กับ ข้างที่เป็นสลักใหญ่นะครับผมถ้าเอาสลักใหญ่มาใส่ในสลักเล็กเนี่ยก็จะใส่ไม่ได้นะครับผมมันก็จะแบบ ใส่ไม่ได้ยัดไม่เข้าอะถ้าหากว่าเอาสลักเล็กไปใส่สลักใหญ่อะมันก็จะ ใหญ่ไปอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ต้องขอโทษนะถ้าหากว่าพูดเยินเยอะนะครับแต่ว่ามันเป็นความรู้นะครับ โอเคนี่เห็นไหมใส่ได้แล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอยู่ในลักษณะนี้นะ จากนั้นนะครับหักส่วนของแขนมาในลักษณะนี้นะครับ นี่ สองข้างเหมือนกันนะนี่ มาอยู่ในลักษณะนี้เสร็จแล้วใช่ปะนี่เห็นไหมตรงนี้คืออะไร ส่วนแขนของทีรามิโก้นี่เองนะครับ จากนั้นนะครับ พับตรงส่วนตรงนี้ลงมานี่เป็นขาของเขา อย่างนี้ต่อนะครับจากนั้นเนี่ย หมุนอันนี้ขึ้นไปเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เอาหางนะครับใส่เข้าไปจะเป็นนี่นะฮะ เป็น เขาเรียกว่าไงนะ รูแบบเลโก้ครับโอเคใส่เข้าไป ปึ๊บนี่เห็นไหมซึ่งมันจะมีทั้งตัวเลยไหมจอยรับกับรู ที่ว่าที่สำหรับใส่อ่ะโอเค แบบนี้นะ หัวนะครับใส่เข้าไป นี่นะ ปึ๊บนี่นะครับ แล้วก็ปากสามารถอ้าได้นี่แบบนี้นะครับในเรื่องเนี่ยทีรามิโก้เขาพูดได้ด้วยนะ ก็คือเหมือนกับว่าเวลาปกติของทีรามิโก้เนี่ยก็จะไม่ได้ไปอยู่ตามถ้ำตามอะไรแบบหุ่นยนต์ไดโนเสาร์เรื่องอื่นๆนะแต่เหมือนกับว่าเขาจะแบบ พระเอกอ่ะหรือก็คือโคเนี่ยเขาจะใช้โซย่อส่วนนะครับย่อส่วนให้ทีรามิโก้เนี่ยอยู่ในสเกลแบบคนปกติอะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในบ้านอยู่ด้วยกันเลยแล้วก็จะเขาเรียกไงที่เขาพูดได้เนี่ยก็เพราะว่า เขาดูโทรทัศน์บ่อยนะครับผมก็เลยเหมือนกับว่า เรียนรู้นะครับจากในโทรทัศน์นะครับ
เอ๊ะโคไปไหนแล้ว
ก็เห็นดูทีวีกับทีรามิโก้อยู่นี่
โค ออกไปข้างนอก
เอ๊ะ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 เมื่อกี้ทีรามิโก้
เอ๊ะ พูดได้ด้วยเหรอ
ฮะ
คงจำคำพูดมาจากทีวีละมั้ง เทีย
โอเค มาดูซิยังไงต่อไม่ได้เล่นนานแล้ว เดี๋ยวดูหน้ากล่องเอาแล้วกัน เอาสว่านนะครับเอาชิ้นส่วนสว่านเนี่ยมาใส่ตรงไหล่แบบนี้ แบบนี้ โอเค ได้มาแบบนี้นะ สองข้างเหมือนกันนะ ปึ๊บ โอเคนี่เห็นไหม ชิ้นส่วนปืน รู้สึกจะใส่ตรง เดี๋ยว
A few moments later.
อ๋อมันอย่างนี้ครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหมมันต้องใส่ตรงหางนี่อันหนึ่งนะ ปึ๊บอย่างนี้ นะครับแล้วก็ใส่ตรงระหว่างตรงนี้อันหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นลูกเล่นของเขานะครับเพื่อที่ว่าจะได้เอาริวโซนะครับในโหมดของตอนที่เป็นอัศวินเนี่ย เอามาขี่บนหลังได้นะครับแบบนี้นี่เอง นี่นะครับ เห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ว่าอยู่ทำไม แบบอะไรนะเว้น ช่วงว่างนี่มันยังไงแปลกๆนะครับผมก็อย่างว่านะครับได้มานานแล้วไม่ได้เล่นซะนานนะครับ ก็เอาเก็บกล่องไว้โอเคเสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นคิชิริวทีรามิโก้นะครับผมของริวโซเลสของเรานี่เองนี่เป็นยังไงสวยนะ ค่อนข้างชอบเลยตัวนี้ ขนาดก็ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผมนี่ ข้างบนหลังก็จะติดเป็นปืนอย่างนี้ของเขาเลยนี่สวยงามมากเท่มาก ปากอ้าได้นะครับแบบนี้ อ่ะให้เกริ่นเรื่องของริวโซเจอร์สักหน่อยไหมอ่ะโอเคไหนๆก็ไหนๆไม่ได้พูดซะนานนะครับก็สำหรับเรื่องราวของริวโซเจอร์นะครับผมก็จะเป็น นักรบนะครับในเผ่าริวโซนะครับผมก็สมาชิกหลักก็จะประกอบไปด้วย ริวโซเลสนะครับหรือโคนะครับพระเอกของเรื่องนะครับ ริวโซบู หรือเมลนะครับผม ก็เป็นมันสมองของทีมนะครับผมสีน้ำเงินนะครับ อาซึนะนะครับผมเป็น เพื่อนของโคนะครับผมเพื่อนสนิทในตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีพละกำลังมากที่สุดในทีมนะครับผมเป็นผู้หญิงก็จริงนะแต่ว่าพละกำลังนี่สุดยอดมาก แล้วก็โทวะนะครับผม ริวโซกีนนะครับผมก็เป็น คนที่ออกจากเผ่าริวโซไปก็เพราะว่าหมู่บ้านของเขาในเผ่าเนี่ยถูกทำลายนะครับผมต่อมาก็จะเป็นบันบะนะครับบันบะก็เป็น ริวโซแบ็กนะครับพี่ชายของโทวะนะครับผมเป็นพี่น้องกันนะครับก็ออกมาจากเผ่าพร้อมกับโทวะนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะมี เผ่าริวโซใต้ทะเลอีกก็คือ คานาโร่นะครับคานาโร่ก็คือริวโซโกนะครับผมซึ่ง เมื่ออดีต อันยาวนานมาแล้วนะครับ เผ่าของเขาเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งเดียวกับเผ่าริวโซบนบกแหละครับแต่เหมือนกับว่ามีความขัดแย้งกันนะครับ ผู้คนกลุ่มหนึ่งนะครับก็เลย ย้ายไปลงทะเลกันนะครับก็เลยกลายเป็นเผ่าริวโซใต้น้ำนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีคิชิริวประจำเผ่าของเขาด้วยก็จะเป็นโมซาเล็กนะครับ คิชิริวรูปร่างของโมซาซอรัสนะครับที่จะเอามารีวิวให้รับชมรับฟังกันในอนาคตแน่นอนนะครับผมเอาละครับก็เกริ่นเรื่องราวคร่าวๆมาประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเรื่องราวเนี่ยผมอยากให้ไปดูเองนะเพราะว่า เนื้อเรื่องเนี่ย ผมพูดตามตรงนะก็สนุกแหละ แต่เหมือนกับว่ามันจะมีช่วงที่สนุกแล้วก็ช่วงที่จืดไปเลยอะเพราะว่า เขาเรียกยังไงอะ มันทำไม่สุดอะหุ่นยนต์อะไรกับอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยสวยจริงเท่จริงนะครับผมแต่เนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีช่วงที่น่าเบื่อบ้างนะครับแล้วก็มีช่วงที่สนุกบ้างนะครับโดยรวมก็ สักประมาณ7 เต็ม 10 ก็แล้วกันประมาณนั้นสำหรับเนื้อเรื่องอ่ะต่อมาดูลูกเล่นต่อไปเลยนะครับของ เจ้าคิชิริโอตัวนี้นะครับของทีรามิโก้นะครับจะทำให้ทีรามิโก้เป็นคิชิริโอได้ยังไงนะครับอันดับแรกเลยแยก ตอนแรกใช่ปะโคก็จะมีริวโซแบบนี้นะครับก็จะ เรียกพลังออกมานะครับโยนขึ้นไปปุ๊บ โยนขึ้นไปเสร็จปุ๊บ ก็จะทำการแยกร่างแยกชิ้นส่วนแบบนี้นะโอเคเอานี้เอาก่อนปุ๊บ นะครับ ก็ เอานี้ออกมาปุ๊บปุ๊บนี่อย่างนี้นะครับ เอาหัวลงไปก่อน เห็นไหม โอเคไม่ต้องเก็บหัวก็ได้ แล้วก็ดึงหางออกมาแบบนี้นะ ปุ๊บ จากนั้นนะครับใต้ท้องของเขานะครับจะมีเป็นปุ่มอย่างนี้นะครับมันจะเป็นปุ่มคลายสลักนะเพราะว่าเราจะฝืนขยับขาอย่างนี้ไม่ได้นะครับกดตรงใต้นี้ก่อนนะครับ แล้วสลักเนี่ยมันจะคลายเราก็ยืดขาออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแต่ก่อนอื่น เราต้องหมุนลำตัวขึ้นมาในลักษณะนี้ก่อนนะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ปะจากนั้นก็กดสลักที่ผมว่า ปุ๊บนี่มันจะยืนได้ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ หมุนแขนเขาลงมา ปุ๊บนี่เห็นไหม ก็จะได้แล้ว เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็เอาชิ้นส่วนหางนะครับผมนี่ ใส่เข้าไปตรงนี้ ปุ๊บ นี่แบบนี้เลย นะครับผม จากนั้นชิ้นส่วนสว่านนะครับ หันอยู่ในลักษณะนี้นะ นี่ข้างใต้จะเป็นแบบนี้ก็เอาใส่เข้าไป แบบนี้นะครับผมสองข้างทำเช่นเดียวกัน แบบนี้เลยนะครับผมนี่ แล้วก็ เดี๋ยวก่อน ปืนนะครับสองข้าง เสียบเข้ามาอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับได้ปืนสองข้างติดแขนมาแล้วแล้วก็ นี่ครับตอนแรกจะเป็นหน้าอัศวินอย่างนี้ใช่ปะนี่ให้ดู detail ก่อน ทำออกมาในลักษณะเหมือนกับว่ากดอะไรนะคล้ายๆ Ranger Key นะแต่ Ranger Key นี่คือต้องใช้ระบบ manual เลย แต่อันนี้นี่ก็จะเป็นหน้าชัดๆของเขานะครับหันหลังมาหน้าของคิชิริโอ สีมันจะซีดไปหน่อยเพราะว่าอย่างว่าแหละครับเก็บหลายปีแล้วนะนี่ เอาใส่เข้าไป นี่นะครับผมเรียบร้อยแล้วนี่คิชิริโอนะครับ นี่ หุ่นรบไดโนเสาร์ของเรา นี่นะครับ เท่มากเลย จุดขยับนะครับ อาจจะขยับทื่อๆหน่อยนะครับ เพราะว่ายกแขนขึ้นมาในลักษณะนี้นะ นี่ หมุนรอบได้นะครับผม แขนก็สามารถถอดได้นะ เพราะว่ามันจะมีการรวมร่างในอนาคตอีก รวมร่างกับ โยคุริวโอนะครับผม คิชิริวจาก คิชิริวบนท้องฟ้านะครับ นี่ โอเค ขา ก็ขยับได้แหละ มาอย่างนี้นะครับ อย่างที่บอกมันเป็นสลัก ขยับหัวเข่า ขยับข้อศอกอะไรพวกนี้ไม่ได้นะ อ่ะ แล้วก็ลูกเล่นนะครับของซีรีส์นี้นะครับผมก็คือการ เอาชิ้นส่วนเนี่ยมาประกอบได้ตามจินตนาการใช่ปะอ่ะ มาทำให้ดูว่าทำยังไงกันบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง แบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม มันจะมีเป็นข้อๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็เอามาในลักษณะอย่างแป๊บนึง ปึ๊บ นี่ ถอดหัว ถอดหางขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เอาหาง มาแปะไหล่อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ นี่แบบนี้นะครับ สูงคับเฟรมเลย นี่ จากนั้นก็ สว่าน แล้วก็ ปืนแล้วกัน ข้างหนึ่ง นี่แล้วก็อย่างนี้ ยังไงดี ปึ๊บ อย่างนี้แล้วกัน จากนั้น พลิกลงมาอย่างนี้นะ เอามา ติดตรงแขนเขา ปึ๊บ นี่ แล้วก็เอาหัวใส่เข้าไป นี่ เป็นหมัดอะไรก็ว่าไป นี่นะครับ ติดปืนไว้สักหน่อยแล้วกันข้างนี้ นี่ นะครับ ดัดแปลงได้ตามที่ ชอบเลยนะครับผม แล้วก็ยังไงดี เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ย เวลามีเรื่องมีอะไรเนี่ยชอบตีเข่าเขาบ่อย ถ้าหากว่าเข่าเป็นสว่านอย่างนี้ล่ะ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทิ้งเข่าลงมานี่สว่านเจาะเลยนะครับผม แต่อย่าเอาไปเล่นอะไรสับปะรดสับปะรดเลยนะ บางคนเนี่ยเห็นจะเอามาประกอบเป็นเป้ากันเลยทุกส่วนเนี่ยยืดยาวมาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้นะ ไม่ดีอย่าไปทำ ถ้าหากว่ามันเป็นการเล่นสนุกสนุกอะไรก็ได้ แต่บางคนมันชอบเอาไปเล่นในแง่มุมแบบนั้นไง ไม่ดีนะครับ อย่าไปทำตาม โอเค แล้วเหมือนจะมีอีกโหมดหนึ่งใช่ป่ะ ในเรื่องที่ว่ามันเป็นคล้ายๆไดโนแท้งแบบในจูเรนเจอร์อ่ะ เดี๋ยวมาทำให้ดูกันดีกว่าว่าทำยังไงนะครับผม อันดับแรกเลย เดี๋ยวขอแยกชิ้นส่วนออกให้หมดก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่แบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ นี่ นี่เหรอ น่าจะใช่มั้ง อย่างนี้แหละ เดี๋ยวหักพื้นมาอย่างนี้หน่อย นี่ ใช่ เข้าเขาแล้ว ก็ยังไงนะ อันนี้ต่อใช่ไหม ปึ๊บ นี่นะ โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม นี่ นะ เห็นไหม เล่นได้หลากหลายนะครับผม คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ DX Kishiryuoh ตัวนี้นะครับผม เอาละครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิว DX Kishiryuoh ตัวนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมชื่นชอบสไตล์การรีวิวและการเล่าเรื่องของโทล่าไหมครับอย่าลืมนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมคนไหนชื่นชอบเนี่ยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โทล่าทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผม สำหรับเจ้า DX Kishiryuoh ตัวนี้นะครับผมก็คงจะให้คะแนนสัก9เต็ม10ไปเลยนะครับผมเพราะว่าการออกแบบเนี่ยคือทำออกมาได้เท่เท่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็ลูกเล่นของเขาเนี่ยจัดเต็มจริงๆนะครับลูกเล่นในการ ถอดประกอบชิ้นส่วนนะครับตามจินตนาการของเรานะครับผมส่วนที่หักไป1คะแนนเนี่ยก็เพราะว่า ทำจุดขยับออกมาได้ทื่อไปสักหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็การ หันข้างหันหลังอะไรเนี่ยอาจจะดูแปลกตาไปบ้างนะครับผมแต่โดยรวมแล้วเนี่ยโอเคทุกอย่างนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับโทล่าก็ไม่มีอะไรจะฝากนะครับเอาไว้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมมีความสุขมากๆนะครับทุกๆคนบ๊ายบายครับ